สวัสดีครับ ผมเออริยพลผู้ก่อตั้งแพลตฟอร์มซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับ วันนี้ผมมาเปิดห้องเรียนซินแสครับ ผู้ใช้ระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตได้มีโอกาสเข้ามาเรียนรู้ความรู้นะครับที่จะช่วยให้คุณนำไปใช้ในการวางแผนป้องกันตั้งรับกับชีวิตได้ครับ เนื้อหาหลักๆในคลาสนี้นะครับเราจะบอกถึงความหมายของดาวแต่ละดวงครับ และคุณจะได้รู้ด้วยว่าวิธีในการจะดูว่าช่วงเวลาไหนที่เป็นช่วงเวลาดีที่สุดของคุณ ช่วงเวลาไหนที่เป็นช่วงเวลาที่ไม่ดีของคุณเนี่ยซินแสบอกให้คุณรู้ยังไง แล้วคุณจะต้องนำไปใช้ประโยชน์ยังไงบ้างครับ นอกเหนือไปจากนั้นนะครับ ในคลาสนี้เนี่ยคนที่มาเนี่ยยังได้รับสิทธิ์นะครับในการวิเคราะห์บาร์โค้ดชีวิตนะครับ ดาวร่วมและดาวเล็งรวมไปถึงวิเคราะห์ลายเซ็นฟรีด้วยครับ
ตอนแรกก็รู้สึกว่าอย่างนี้มันดูยากอะแต่ว่ามีอันนี้เข้ามาก็ทำให้ ง่ายขึ้น
อาจารย์เอสอนได้แบบฟังแล้วเข้าใจง่าย ก็คือรู้ความหมายของตัวเลขแล้วก็ความสัมพันธ์ของดวงดาว รู้สึกเข้าใจมากขึ้น แล้วก็ถ้าจะกลับไปทำอะไรต่อก็คิดว่าเมื่อกี้ซื้อหนังสือไปละก็อาจจะไปลองศึกษาด้วยตนเอง แล้วก็เดี๋ยวจะลองดูว่าแบบลองทำนายเพื่อนหรืออะไรที่แบบคนที่เรารู้จัก
เคยได้ยินมาเยอะแล้วครับวันนี้ก็ได้เข้าใจความหมายว่าตัวเลขแต่ละอันความหมายถึงอะไรแล้วก็บอกบุคลิกลักษณะในการสังเกต
ในทีมงานที่มีองค์ความรู้ที่เป็นในเรื่องของสถิติเรื่องของความข้อเท็จจริง มาเรียนเพื่อรู้ชีวิตนะครับมาเรียนรู้ถึงวิธีการใช้งานที่ถูกต้องนะครับมาเรียนรู้ถึงข้อเท็จจริง นะครับ